ข้อนี้เป็นลำดับนะครับ อยู่ในหัวข้ออนุกรมมิติใน tgat2 นะครับ โจทย์ให้มา 5 ตัวนะครับ ถามว่าตัวถัดไปคืออะไร เป็นลักษณะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ดูว่าเพิ่มขึ้นแบบไหนนะคราวนี้ถ้าเพิ่มแบบเอาเพิ่มแบบบวกก่อนนะครับลองดู ตัวนี้บวก 16 ตัวนี้บวกไป 20 บวก 20 บวก 24ถ้ายังไม่เห็นแบบรูปนะครับ ก็ลองดูอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้บวก 4 บวก 0 บวก 4จะสังเกตว่าตรงนี้เริ่มเป็นแบบรูปนะ ก็คือบวก 4 บวก 0 บวก 4 ก็คือสลับกัน เพราะฉะนั้นถัดไปก็ต้องบวก เนี่ยสลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นถัดไปบวก 0 24 บวก 0 ก็บวก 24 เนี่ยจากนี่ไปนี่นะครับ บวก 24 เพราะตัวนี้ จะเท่ากับ 146 บวก 24 ตอบ 170กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีคลังตัวเลขเยอะๆหน่อยก็คือ แต่ละตัวเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับจำนวนเต็มยกกำลังสองนะครับใน64เนี่ยก็จะใกล้กับ 8 ยกกำลังสองเนี่ย64 บวกไป 2 82 นะครับ ก็จะใกล้เคียงกับ 9 ยกกำลังสองเนี่ย81เนี่ยบวกไป 1 102 นะครับ ก็ใกล้เคียงกับ 10 กำลังสอง 100 แล้วบวกไป2 122 นะครับ ก็ใกล้กับ 11 กำลังสอง 121 แล้วก็บวกไป 1เนี่ยตรงนี้ก็ 12 ยกกำลังสอง 144 บวกไป 2 สังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นจำนวนเต็มเรียงกันเลยนะครับ 8 9 10 11 12 พันถัดไปก็เป็น 13 กำลังสอง ส่วนตัวบวกนะครับ ตัวบวกเนี่ยจะสลับกันบวก 2 บวก 1 บวก 2 บวก 1 บวก 2 พันถัดไปก็ต้องเป็นบวก1นะก็เท่ากับ 13 กำลังสองนะครับได้ 169เนี่ยบวกไป 1 พันคำตอบคือ 170